นะคะ
ครับและที่สำคัญนะกลุ่ม
สตรองด้วยคุณธรรมค่ะ
กลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มที่กวาดรางวัลของโรงพยาบาลเยอะมากนะในเรื่องการการรับคุณธรรม
นะ ความร่วมมือและความเป็นทีมนะคะทีมคุณธรรมผ่านไปแล้วมาอีกทีมหนึ่งค่ะ
ถึงกลุ่มสำคัญมากเลยของโรงพยาบาลครับ
ใหญ่ มากๆมีถึงห้ากลุ่มนะคะเราเรียกว่าเป็นกลุ่มสนับสนุนทางการบริหารค่ะนำโดยท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารอาจารย์อัญชนาบุญสุยานำทีมถึงห้าฝ่ายนะคะ
ใช่ครับ ได้แก่ฝ่ายบริหารงานทั่วไปครับฝ่ายโภชนาการ
ฝ่ายงบประมาณการเงินและบัญชี
ฝ่ายซ่อมบำรุงและกำจัดของเสียครับ
และฝ่ายพัสดุค่ะตบมือต้อนรับกลุ่มสนับสนุนทางการบริหารค่ะ
แต่ถ้าไม่มีกลุ่มนี้นะครับเราไม่มีของใช้ครับเราไม่มีการซ่อมบำรุงซ่อมแซมสิ่งของต่างๆและที่สำคัญครับเงินเดือนเราคงจะไม่ออกนะ
ใช่
ที่สำคัญมาก
ไม่ว่าจะเรื่องรถเรื่องลาสำคัญ
เราต้องดูแลปากท้องโอ้สำคัญหมดเลย
เรื่องรถเรื่องลาสำคัญด้วยนะคะงานสวัสดิการทางฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะเรื่องของบุคลากรนะคะหลายๆด้านทีเดียวรวมถึงเรื่องของยามด้วยนะนะคะรปภนะคะ
ใช่
ค่ะ
กลุ่มนี้นอกจากจะถือว่าเป็นแม่บ้านพ่อบ้านของโรงพยาบาลแล้วนะครับยังเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดรายได้นะฮะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่สร้างเงินสร้างทองให้กับโรงพยาบาลนะ
ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะโรงพยาบาลคุณธรรม กลุ่มสนับสนุนทางการบริหารค่ะ
กลุ่มสนับสนุนทางการบริหารขอประกาศเจตนารมณ์สู่โรงพยาบาลคุณธรรม รับผิดชอบ เราจะปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องทันเวลาและเป็นไปตามมาตรฐาน โปร่งใส เราจะปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายและตรวจสอบได้ ใส่ใจบริการ เราจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจประดุจมิตร กลุ่มสนับสนุนทางการบริหาร รับผิดชอบโปร่งใสใส่ใจบริการ
ครับ ทั้งดอนเต้นะฮะก็ทีมงานมาตอนทีมนะครับสนับสนุนทางการบริหารนะครับ
ที่มาจากประกาศเจตนารมณ์นะคะคือสามกลุ่มงานค่ะกลุ่มงานพยาธิวิทยาค่ะนำโดยแพทย์หญิงสิริสารพางยอดอาวุธนะคะและทีมนะคะ ค่ะกลุ่มงานชันสูตรโรคกลางค่ะคุณสมชัยเจิดเสริมอนันต์และกลุ่มงานธนาคารเลือดแพทย์หญิงวรภา รัตนสวัสดิ์ค่ะ
ครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับก็เป็นกลุ่มสนับสนุนทางการแพทย์ที่สำคัญนะครับ ถ้าไม่มีกลุ่มนี้แล้วก็พวกเราไม่รู้จะสามารถใช้อะไรวินิจฉัยรักษาผู้ป่วยนะ
ค่ะ โรงพยาบาลคุณธรรมสามกลุ่มงานพร้อมค่ะ
กลุ่มงานพยาธิวิทยาขอประกาศ เจตนารมณ์สู่โรงพยาบาลคุณธรรม กลุ่มงานพยาธิวิทยารับผิดชอบ เราจะ งานผลถูกต้อง ทันเวลา โปร่งใส เราจะ ใส่ใจบริการ กลุ่มงานพยาธิวิทยารับผิดชอบโปร่งใสใส่ใจบริการ
กลุ่มงานชันสูตรโรคกลางขอประกาศขอประกาศเจตนารมณ์เพื่อมุ่งสู่โรงพยาบาลคุณธรรม รับผิดชอบ เราจะรายงานผลถูกต้องตามเวลาที่กำหนดโปร่งใส เราจะให้บริการตามลำดับและความจำเป็นทางคลินิก ใส่ใจบริการ เราจะให้บริการผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษก่อน กลุ่มงานชันสูตรโรคกลาง รับผิดชอบโปร่งใสใส่ใจคุณ
กลุ่มงานธนาคารเลือด ขอประกาศเจตนารมณ์เพื่อมุ่งสู่โรงพยาบาลคุณธรรม รับผิดชอบ เราจะมาปฏิบัติงานตรงเวลา โปร่งใส ผู้ป่วยได้รับการงานอย่างและเท่าเทียมกัน ใส่ใจบริการ เราจะให้บริการด้วยใจที่เป็นมิตร กลุ่มงานธนาคารเลือด รับผิดชอบ โปร่งใส ใส่ใจบริการ
ค่ะ เป็นทีมที่เข้มแข็งเช่นเดียวกันนะคะค่ะ
ครับลงในด้านซ้ายนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มสนับสนุนทางการแพทย์นะครับก็
อิทธิเมธินนะคะ กลุ่มงานรังสีตามมาด้วยแพทย์หญิงอรชุมาและตัวแทนนะคะ จากกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูและกลุ่มงานอนามัยชุมชนนายแพทย์ขจรอินทรบุหลันค่ะ
ครับและทีมนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่มีบทบาทโดดเด่นนะครับ สังเกตเห็นว่าเราจะมี
นะคะ
หนุ่มๆสาวๆนะครับ พร้อมนะครับจะปฏิบัติงานในฐานะที่เป็นศูนย์การแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทีมนี้เยอะเหลือเกิน
นะคะ ของทีมอนามัยชุมชนก็ประกอบไปด้วยทั้งทีมเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ
ครับ
นักสังคมสงเคราะห์รวมถึงนะคะนักจิตวิทยาด้วยนะคะ โรงพยาบาลคุณธรรมพร้อมค่ะ
กลุ่มงานรังสีวิทยา จะขอประกาศเจตนารมณ์เพื่อมุ่งสู่โรงพยาบาลคุณธรรม รับผิดชอบ เราจะปฏิบัติงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบตามมาตรฐานวิชาชีพเคร่งครัด โปร่งใส เราจะปฏิบัติงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ใส่ใจบริการ เราจะปฏิบัติงานโดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง กลุ่มงานรังสีวิทยา รับผิดชอบ โปร่งใส ใส่ใจบริการ
กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูขอประกาศเจตนารมณ์ว่า รับผิดชอบ เราจะให้การดูแลรักษาฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพผู้ใช้บริการ ถูกต้องตามมาตรฐานวิชาชีพ โปร่งใส เราจะให้การการผู้ป่วย ใส่ใจบริการ กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู รับผิดชอบ โปร่งใส ใส่ใจบริการ
กลุ่มงานอนามัยชุมชนโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ขอประกาศเจตนารมณ์สู่โรงพยาบาลคุณธรรม รับผิดชอบ เราจะตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน โปร่งใส เราจะซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และผลประโยชน์ของโรงพยาบาล ใส่ใจบริการ เราจะให้บริการด้วยความห่วงใย กลุ่มงานอนามัยชุมชน รับผิดชอบ โปร่งใส ใส่ใจบริการ
เท่มากเหลือเกินนะครับ ขอเชิญทุกท่านเป็นทางด้านซ้ายของเวทีนะครับ
ค่ะระวังสายนิดหนึ่งนะคะผ่านไปทั้งหมดแปด
นะครับ หกกลุ่มด้วยกัน
เข้าสู่ค่ะค่ะ